พลังแห่งหยินหยาง กับร่างกายมนุษย์ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทางช่องอิศวะ แชนแนล ขอนำเสนอให้ท่านได้รับรู้เรื่องราวของพลังแห่งหยินและหยาง ว่าหมายถึงอะไร มีความเป็นมาอย่างไร และมีความเกี่ยวข้องกับร่างกายอย่างไร เชิญท่านรับชมรับฟังได้เลยครับ สัญลักษณ์หยินหยาง หมายถึงพลังแห่งความสมดุลของธรรมชาติ เป็นปรัชญาของลัทธิลัทธิหนึ่ง ที่มีชื่อว่า ลัทธิเต๋า ที่เชื่อกันว่าทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ จะต้องมีสิ่งคู่กันเสมอ เช่น มีมืดก็ต้องมีสว่าง มีร้อนก็ต้องมีเย็น มีบวก มีลบ มีผู้หญิงก็ต้องมีผู้ชาย หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป หรือมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากหรือน้อยเกินไป ก็จะเกิดภาวะไม่สมดุล หยินคือส่วนที่เป็นสีดำ มีหยางคือจุดกลมสีขาวอยู่ที่ส่วนหัว และหยางคือส่วนที่เป็นสีขาว มีหยินคือจุดกลมสีดำอยู่ที่ส่วนหัว หยินหยางคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นตัวแทนแห่งสัจธรรมของโลก หยินแสดงถึงสภาพการคงที่ เปรียบเสมือนดิน หยางแสดงถึงสภาพการเคลื่อนไหว เปรียบเสมือนน้ำ เมื่อการคงที่ปะทะการเคลื่อนไหว ดังเช่นดินปะทะน้ำ จะบังเกิดผลลัพธ์ซึ่งเป็นพลังอันมหัศจรรย์ของโลก และเป็นความลับแห่งจักรวาล ทว่าเมื่อหยินหยางเกิดความไม่สมดุล ความไม่พอดี เช่นหากมีพลังด้านหยินมากเกินไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะสงบนิ่ง เงียบสงบจนกลายเป็นความเฉื่อยชา แต่หากมีพลังด้านหยางมากเกินไป ทุกสรรพสิ่งจะกลับกลายเป็นความก้าวร้าว ความรุนแรง ซึ่งทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นได้ พลังด้านหยินนั้นเปรียบเสมือนกับเพศหญิง ในทางกลับกันพลังด้านหยางเปรียบเสมือนกับเพศชาย ซึ่งพลังด้านหยางจะไม่สามารถเกิดและเติบโตขึ้นได้โดยปราศจากพลังด้านหยิน และพลังด้านหยินก็ไม่อาจจะให้กำเนิดชีวิตใหม่ได้ หากปราศจากซึ่งพลังด้านหยาง ทั้งพลังด้านหยินและพลังด้านหยาง จึงเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นตัวแทนแห่งสัจธรรมของโลก พลังแห่งหยินหยางกับร่างกายมนุษย์ ตามทฤษฎีแพทย์แผนจีนกล่าวว่า หยินหยางนั้นเป็นการนำการเปลี่ยนแปลงและการเคลื่อนไหวของธรรมชาติ มาผสานกับร่างกายคน เพื่อจะได้เข้าใจสภาพร่างกายและการเกิดโรคภัยไข้เจ็บ โดยให้หยินเป็นตัวแทนของพระจันทร์ กลางคืน ความเย็น น้ำ ผู้หญิง ความเงียบ สงบอยู่นิ่ง ส่วนหยางเป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ กลางวัน ความร้อน ไฟ ผู้ชาย เสียงดัง ความเคลื่อนไหว จะเห็นได้ว่าทั้งหยินและหยางนั้นล้วนเป็นสองสิ่งตรงข้ามกัน แต่ทั้งหยินและหยางต่างควบคุมซึ่งกันและกัน และมีรากฐานเดียวกันทั้งสิ้น นอกจากนั้นหยินและหยางยังสามารถแปรเปลี่ยนระหว่างกันได้อีกด้วย ตัวอย่างเช่น ในวันที่มีความร้อนมากๆติดต่อกัน ธรรมชาติจะปรับสภาวะนั้นด้วยการทำให้มีฝนตก เพื่อไม่ให้อากาศร้อนเกินไป นี่เป็นตัวอย่างของธรรมชาติในการเปลี่ยนแปลงจากหยางเป็นหยิน ในศาสตร์การแพทย์แผนจีนได้มีการแบ่งสภาวะร่างกายของคนได้เป็น3ประเภทหลักๆ คือ 1. ค่อนไปทางหยาง 2. ค่อนไปทางหยิน 3. หยินหยางสมดุล คนที่มีลักษณะค่อนไปทางหยาง จะมีลักษณะคล่องแคล่วว่องไว รูปร่างสมส่วนและค่อนไปทางผอม แข็งแรง พูดจาเสียงดังฟังชัด พูดเก่ง ลักษณะนิสัยเปิดเผย ขี้ร้อน ขี้หงุดหงิด อารมณ์เสียง่าย ทานเก่ง ระบบย่อยอาหารดี สีหน้าค่อนข้างแดง หรือผิวหนังค่อนข้างมัน อุจจาระแข็งแห้ง ปัสสาวะสีเหลืองเข้ม อุณหภูมิร่างกายค่อนข้างสูง ขยับแล้วเหงื่อออกง่าย ชอบดื่มน้ำเย็น ความต้องการทางเพศสูง ลิ้นแดง ชีพจรใหญ่ เต้นเร็ว คนประเภทนี้หากไม่สบาย อาการของโรคจะออกไปทางร้อน โรคจะไปทำลายสารน้ำในร่างกายได้ง่าย ทำให้ปากแห้ง คอแห้ง ผิวแห้ง โรคที่เกิดได้บ่อยในคนประเภทนี้ เช่น ท้องผูก ร้อนในบ่อย ใจสั่น ผิวหนังเป็นฝีหนอง นอนไม่หลับปวดหัว เวียนหัวบ่อย หรือมีเลือดออกได้ง่าย อาหารแนะนำสำหรับคนประเภทนี้คืออาหารที่มีฤทธิ์เย็น เช่น เก๊กฮวย ชามิ้นท์ น้ำมะพร้าว ผักผลไม้ต่างๆที่มีฤทธิ์เย็น แตงกวา แตงโม แตงชนิดต่างๆ ฟัก ถั่วงอก มะเขือเทศ ผักใบเขียว ถั่วเขียว เต้าหู้ น้ำมะพร้าว ควรเลี่ยงทุเรียน ลิ้นจี่ เชอรี่ ของมันของทอด อาหารรสเผ็ด ขนมกรุบกรอบ อาหารปิ้งย่าง หมักดอง เนื้อวัว เนื้อแกะ คนที่มีลักษณะค่อนไปทางหยิน จะมีลักษณะเชื่องช้าใจเย็น พูดจาเสียงเบา ไม่มีแรง เหนื่อยง่าย ลักษณะนิสัยค่อนข้างเก็บตัว ชอบอยู่กับที่ไม่ชอบขยับตัว ขี้กลัวตกใจง่าย ทานอาหารได้น้อย แต่รูปร่างค่อนไปทางอ้วน ระบบย่อยไม่ค่อยดี ชอบดื่มน้ำอุ่น สีหน้าขาวซีด ขี้หนาว ลิ้นสีซีด ชีพจรจม เต้นช้า คนประเภทนี้หากไม่สบาย อาการของโรคจะออกไปทางเย็นชื้น เกิดเป็นความชื้นตกค้างในร่างกาย เสมหะของเสียหรือเลือดคั่ง โรคที่เกิดขึ้นได้บ่อยในคนประเภทนี้ เช่น ท้องเสียง่าย ท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย อ่อนเพลีย หนักหัวหนักตัว เวียนหัวปวดเมื่อยตามตัว ปวดตามข้อบวมน้ำ แขนขาเย็น ในสตรีประจำเดือนจะมาน้อย สีคล้ำ หรือมีลิ่มเลือด อาหารแนะนำสำหรับคนประเภทนี้ คืออาหารที่มีฤทธิ์อุ่นร้อน เช่น ขิงกระเทียม ลูกกระวาน อบเชย พริก พริกไทย ป่วยกั๊ก ลำไย ลิ้นจี่ พุทราจีน ฟักทอง อาหารที่ควรเลี่ยงคืออาหารที่มีฤทธิ์เย็น เช่น แตงโม ฟัก น้ำมะพร้าว น้ำปั่น น้ำแข็ง ไอศกรีม ส้มตำ ปลาดิบ อาหารดิบๆ คนที่ร่างกายหยินหยางสมดุล นี่เป็นลักษณะที่ดีที่สุด คือมีความสมดุลระหว่างหยินและหยาง คนประเภทนี้จะมีร่างกายแข็งแรง รูปร่างสมส่วน ถึงแม้จะผอมแต่ก็มีกำลัง อ้วนแต่ก็แข็งแรง สีหน้าผุดผ่องมีราศี แววตามีประกาย ทานอาหารได้ปกติ ระบบขับถ่ายดี มีภูมิต้านทานสูง ไม่เป็นโรคง่าย ถึงแม้จะไม่สบายแต่ก็หายเร็วหรือหายเองได้ ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี มีกำลังวังชา นอนหลับสบาย พักผ่อนได้อย่างเพียงพอ มีอายุยืนยาว จะเห็นได้ว่าร่างกายประเภทหยินหยางสมดุลนั้นดีที่สุด เพราะตามทฤษฎีกล่าวไว้ว่าการเกิดโรคภัยไข้เจ็บใดๆนั้น สาเหตุหลักมาจากการที่สมดุลหยินหยางในร่างกายผิดปกติไป การปรับสมดุลหยินหยางนั้น นอกจากเรื่องอาหารแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือการปรับวิถีชีวิตของเรา เข้านอนให้เป็นเวลา ไม่นอนดึก ไม่ตื่นสาย ทำจิตใจให้สดชื่นแจ่มใส ไม่เครียด ไม่ทานเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ทานอาหารที่มีประโยชน์ และพอเหมาะ ออกกำลังกายเป็นประจำ ถ้าทำได้ตามนี้ รับรองว่าสุขภาพร่างกายเราทุกคนจะต้องแข็งแรง หยินหยางสมดุล ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีอายุยืนยาวเมื่อท่านได้รับชมคลิปนี้จบลงแล้ว ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้เราด้วย ท่านจะได้รับการเตือนและได้รับชมคลิปใหม่จากเราต่อไป พบกับเราได้ใหม่ ทางอิศวะ แชนแนล สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ